วิธีเพิ่มท่อน้ำยางจากมีบ้างไม่มีบ้างหรือมีอยู่ติดแกน ให้มีเต็มหน้าท่อภายในสองสัปดาห์ทำแบบนี้ครับเพื่อนๆครับ วิธีนี้เป็นความลับเป็นเคล็ดลับที่ผมให้กับลูกศิษย์ผมเท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ได้อย่างรวดเร็วทำให้หน้ายางของเรามีท่อน้ำยางที่เพิ่มมากขึ้นได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับถ้าท่อน้ำยางของเรามีเยอะน้ำยางถึงจะไหลไม่นานมันก็จะได้เยอะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับท่อน้ำยางที่มีเยอะได้ก็จะต้อง อาศัยแร่ธาตุหรืออาศัยน้ำเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เขามีท่อน้ำยางเยอะๆครับเพราะฉะนั้นครับเคล็ดลับเดียวครับที่จะทำให้อ่ะนั่นก็คือ ให้เพื่อนๆไปหากรดอะมิโน สิบแปดชนิดขึ้นไป และเอามาฉีดพ่นทุกๆสามวันสามวัน สัก สามสี่ ครั้งหรือประมาณสองสัปดาห์ให้ฉีดให้ได้ สามสี่ ครั้งและท่อน้ำยางที่ว่ามีน้อยๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นมาเองครับ หรือถ้าใครหาไม่ได้จริงๆนะครับก็สามารถใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยก็ได้ครับ ท่านสามารถใช้ปุ๋ยตัวนี้เลยครับฉีดพ่นทุกๆสามวันสามวันสามวัน ประมาณ สามสี่ ครั้งครับและท่อน้ำยางที่จากมีน้อยๆและมันจะเพิ่มขึ้นมาให้ท่านเห็นอย่างน่าอัศจรรย์ครับ และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่อยากลองผิดลองถูกนะครับหรือว่าไม่อยากไม่อยากซื้อของมาไม่รู้ว่าอาจจะจะมีประสิทธิภาพไหมหรืออาจจะไม่มีประสิทธิภาพนะครับท่านก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาที่ ไลน์แอดนี้ได้เลยนะครับ